สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อนี่เรามาบุกบ้านใคร เอ้าบุกขึ้นก้อนพุ่นนะ
ฮะบุกก่อน ขึ้นก่อนได้เปรียบมามาถือกล้องให้ให้เจ้าขึ้น
ขึ้นได้บ่ยากดอก
ไม่ยากเลย
อืม นี
เอาบุญ่รอดไปใช้ว่ะ
ยักเอิ้นก็บ่ออกมา
เออไอ้รู้จักบุญรอดปะ
รู้หลานแม่
เออ
แม่ได้ยังกิน
ยังแกงกุ้ง
แกงกุ้ง
ว่าจะแกงกุ้งนะ พอดีกินข้าวเดียวกันเดี๋ยวค่อยไปเนาะ มา
กุ้ง
มันไม่ไกลละมั้ง
ไม่ใช่หรอก
บ่ไก่บ่ไก่ปานใดดอก
จะกิโล
กุ้งอยู่ใส
อันนี้ผักหวานบ่
อืม ผักหวานเด็ดมา
นี่
ใสดู
วันนี้ไล่ลาบปากระดับเชฟ
ยัน
เชฟเชฟ
เชฟ
<laughs>
ยัน
เชฟเชฟประยัน
เชฟเชฟลองเชฟลอง
ลอง
เห็นไลฟ์สดแต่เช้า
ไอ้นานแห่งไรสดแต่เช้าเลยหนูมาจากช่องพี่นัทเอ้ามันเอาก่อนกูเลยเนาะ
ผู้ใด
หนูยังไม่ได้ไลฟ์เลยเด้
เอานั่นเลย
โอ้เขามาจากช่องพี่นัทแต่หนูไม่ได้ขึ้นไลฟ์เขามากดให้ยายไง หนูยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เด้คลิปก็ยังไม่ได้ทำเด้เพิ่งคลิปแรกเลย
อันนี้คลิปแรกด้วยนี่ คลิปแรกของวันนี้ได้ไหม
เราต้องเราตื่นมาเราต้องทำงาน
แม่ต้องไปทำงาน เราต้องทำงาน ดูแม่มันทำกับข้าวก่อน
ตำบักพริก ใส่จวดลงไป โอ้ยลูกก็โอยนั่งก็โอย อายุสิบหก
วัยรุ่นกับจังสันละ
เออวัยรุ่นก็เซ็กซี่แหละ
อายกมาหน่อย
อะไรเนี่ย
กล้อง
อายกกล้องแม่น่ะ
อ่ะยกกล้อง
นี่
เอาปลาเอาปลา มีกุ้งปลาบอก
นี่แหละใช้เงินค่อยลูกหลานค่อย
เออ เอาไอ้รอดยังไม่ตื่นอยู่นี่ บุญรอดยังไม่ตื่น
นี่
นี่ไหนไหนโชว์กุ้งหน่อยกุ้งตัวใหญ่สุดน่ะ
มี มีกุ้งมีปลา
อ๋อมีกุ้งมีปลา กุ้งหอยปูปลา
ต้องเอาปลาลงก่อน
กุ้งหอยปูปลา
อืม
มีอะไรก็ใส่
ใส่ใส่เข้าไป
ใส่ใส่เข้าไป
กินได้ไหม
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
ได้
มีสองอย่าง
<laughs>
เนาะ
เออแม่น
เออ
อืมแค่นั้นแหละ ก็ต้องยาก
ว่างานเห็นเห็นพอแล้วครับรถไปแล้วพอแล้วไปใส่
อืม
ไปเขาจะไปปรับนา
อืม
อืม
ให้ให้ไปไปไปบอกเจ้าที่
ไปดู
อ๋อ
ว่า
ว่า
อย่าท่วมอย่าสูง
ครับครับ
อ๋อเราจะปรับนา
จะไปปรับนา
ว่า อ๋อพี่หำเป็นคนไปดู
พ่อพ่อ
พ่อบอก
หา
พ่อไปดู
แล้วพ่อกินข้าวหรือยัง
ยังยังไม่มีใครกินข้าวเลยนะ
เออกินสวยไหมกินข้าวสวย
นี่วันนี้เรามีแกงกุ้ง
เอาบุญรอดบ่ตื่นเด้งานเนี้ย
นอนหลับอยู่ ต้องไปกวนเพื่อนเพื่อนหลับ
เป็นไงอ้ายบ้านยายมาครั้งแรก
โอ้ยมาสองครั้งแล้ว
เออ
บ้านแม่นะ
แต่บ่ได้ขึ้นไง
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น
ยายยายดูยายดูมันยืนยืนบนบ้านยายดูหัวมันจะยาย อีกนิดนึงถึงหลังคา เลย
นี่
จุ้งจุ้งจุ้ง
กำลัง
นี่กุ้งไง
นี่ดูกุ้งดูกุ้งดูกุ้ง
จุ้ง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  กุ้งกุ้งกุ้งอ่ากุ้งรวมกุ้งรวมปลา
ปาด
จะจะกลับหัวได้นั่นน่ะ
อย่างอ่ะ
อืม
โทรศัพท์หนู
ถ่ายคลิปนะกลับหัวได้ เพื่อนบอกบอก
ของยายเนี่ยเราบอก
ของใครก็เหมือนกันแม่ เจ้ากลับหัว
อีกบักคักเด้อเนี่ยเนี่ย
นี่ปลาร้าในตำนานแบบแม่เนี่ย
ใช่ปลาร้ากระปุกนี้ว่ะที่ตำบักหุ่งอ่ะสถานทั่วยุทธ
บอ
ทั่ว
องค์การ
ยุทธจักร อ๋อทิ้งไปแล้ว
อันนั้นทิ้งไปแล้ว สุดยอดแล้วใส่แค่ปลาร้าเกลือพริก แค่เนี้ยสุดยอดแล้ว
ให้มันหอม
ใส่อีกให้มันหอม แค่นี้เอง
ปรุงน้ำมันก่อนแม่
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว
ก็เหมือนหนูทำอะไรปรุงน้ำ